สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวอริศา หล้าแก้วนะคะ รหัสศึกษา หกสามสี่ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปด ค่ะ คณะบัญชีค่ะ จากงานที่อาจารย์ให้ไปทำนะคะ ก็คือไปศึกษา ไปเออไปดูเลือกหนัง เลือกดูหนังทั้งหมดสองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องแรกที่เลือกดูนะคะ ก็จะเป็น The King's Speech นะคะ สิ่งที่ได้จากการดูหนังเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเอ่อพระราชาพระเจ้าจอร์จนี่นะคะ พระเจ้าจอร์จที่หกค่ะ เพราะว่าชื่นชอบ เพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ เขาเหมือนพูดติดอ่างอะค่ะ แล้วก็ไม่ดูถูกตัวเอง แต่เขาก็สามารถทำให้รู้ว่า เราก็สามารถเป็นเหมือนคนปกติได้ เรามีความพยายาม ให้เป็นแบบเหมือนคนอื่นได้ พูดได้ พูด ค่ะ อ่า ชื่นชอบบุคลิกของพระเจ้าจอร์จที่หกที่เป็นคนกล้าหาญ จงรักภักดี เป็นสามีที่ดี แล้วก็เป็นพ่อที่ดีนะคะ พระเจ้าจอร์จที่หกก็คือก็เป็น มีความเคารพ เคารพ เคารพซื่อสัตย์ต่อพี่น้อง ต่อ ต่อภรรยานะคะ อ่า ก็จะมีความบกพร่องหลายประการ แต่ก็ยังสามารถทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ได้ก็คือ อย่างการนำพาอังกฤษให้พ้นจากภัยสงครามนะคะ ค่ะ เรื่องที่สองที่เลือกดูนะคะก็คือ อ่า Into the Wild นะคะ ชื่นชอบ ชื่นชอบคริส คริสแมคคาลิสค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเขา เขาเรียน เขาเรียนเพิ่งจบแล้วเขาก็นำเงินทั้งหมดไปบริจาค แล้วก็เข้าป่า เข้าป่าไปผจญภัยค่ะ เอ่อ คนเรามักจะไม่รู้สึกถึงคุณค่าจากการดูหนังเรื่องนี้จบนะคะ คนเรามักจะไม่รู้สึกถึงคุณค่าที่ ที่มีจนกระทั่งสิ่งสิ่งนั้นไม่อยู่กับเราแล้วหรือสูญเสียมันไป เพราะว่าเรามัวแต่มองหาความสุขจนกระทั่งลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงแล้วมันมีอยู่ใกล้ๆนั่นเอง แต่เขาก็ไม่เคยมองเห็นมันเลยค่ะ มองข้ามครอบครัว แล้วก็จนกระทั่งเขาเข้าไปผจญภัยในป่าพบอันตรายต่างๆ พบ เขาเป็นคนกล้าหาญค่ะ แล้วก็มี มีจิตใจที่เข้มแข็ง เขาเดินทางโดยไม่มีแผนที่ ไม่มีเข็มทิศ เขาเข้าป่าไปผจญภัยกับสิ่งอันตรายต่างๆ เขาเขียนจดหมายกลับไปหาทุกคนที่เขาพบเจอระหว่างการผจญภัย แล้วเขาก็ ไม่ไม่เขียนหาครอบครัวเลยค่ะ เขียนหาทุกคนที่เดินที่ผจญภัยผ่านแล้วก็เขียนจดหมายหาเพื่อน แต่ไม่เคยเขียนจดหมายจดหมายถึงครอบครัวเลยค่ะ เขาก็หลังจากนั้นเขาก็ได้ ค่ะ จากการดูหนังเรื่องคริสแมคคาเลสนะคะ คือเขาเป็นคนที่ไม่ อ่า ไม่มีความรักต่อครอบครัวเลยค่ะ เขา เขาจึงหนีออกไปผจญภัยในโลกป่ากว้างนะคะ ที่มีอันตรายมากมาย จนกระทั่ง เขาเกือบจะเสียชีวิตนะคะ เขามองเห็นภาพสุดท้ายก็คือการโอบกอดพ่อกับแม่ โอบกอดครอบครัวนะคะ เพราะเขาเพิ่งจะรู้สึกได้ว่า ความสุขที่แท้จริงแล้วมันอยู่ใกล้ๆตัว โดยที่เรามอง เรามอง เรามัวแต่มองหาแต่ความสุข เราไม่ เราไม่มองสิ่งรอบตัว สิ่งรอบข้างค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ